กราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนสำหรับมือใหม่นะครับ ที่ไม่รู้ว่าวิธีเปลี่ยนชุดแฟชั่น เปลี่ยนฉายา เปลี่ยนปีกนะครับ เปลี่ยนปีก เปลี่ยนที่คาดหัว เปลี่ยนหน้ากากยังไงนะครับ เราได้ของมาแล้วแต่อยากใส่นะครับ ใส่ไม่ได้หรือฉายาที่เราได้มามันไม่ตรง มันไม่โดนใจของเรานะครับ มันใส่ฉายาอะไรมาให้เราก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้ทุกคนมาอยู่หน้านี้นะครับ แล้วจะกดไปตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงรูปโปรไฟล์เราก็ได้นะครับ หรือจะกดตรงนี้แล้วก็เลือกตรงที่ตัวละครก็ได้นะครับ โอเค พอมาได้หน้านี้แล้วนะครับ ให้ทุกคนมองนะครับ มองตรงนี้นะครับ ตรงขวาบนนะครับ มันจะมีคำว่าแฟชั่นฉายาและพวกนี้อยู่นะครับกดเข้าไปตรงแฟชั่นก่อนนะครับทีนี้เราก็เลือกเลยนะครับว่า เราจะได้อันไหนนะครับ อันไหนแจ่มๆอันไหนโดนใจเรานะครับอย่างผมนะ ผมโดนใจชุดนี้นะครับฟึบกดใส่ไป มันก็จะมีอาวุธนะครับ อาวุธให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ชอบอันไหนก็ใส่เลย กรอบรูปนะครับ กรอบรูปก็มีนะครับ ชอบอันไหนก็กดใส่เลยนะครับ กรอบบับเบิ้ลนะครับ กรอบรูปกรอบรูปตรงนี้ แล้วก็ที่ประดับผมนะครับ ที่ประดับผมจะอยู่ตรงนี้เลยนะ ส่วนนี้จะเป็นประดับหน้านะครับชอบอันไหนก็กดใส่เลยนะครับ แต่เราต้องมีของชิ้นนั้นก่อนนะเว้ย ไม่ใช่แบบชอบอันนี้นะครับ แต่เราไม่มีก็เราไม่สามารถใส่ได้นะครับ มา ต่อไปฉายานะครับ ฉายาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ กดเลื่อนลงมานิดหนึ่งนะครับ มันจะมีคำว่าฉายานะครับ คราวนี้นะครับก็เลือกเลยนะ ว่าจะชอบอันไหนนะครับ มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับยังไม่หมดแค่นี้นะครับ เนี่ยมันจะมีจำกัดเวลาด้วยเนาะจำกัดเวลาแล้วก็กิจกรรมด้วยนะครับ ก็เลือกอันที่ถูกใจเรานะครับอย่างผมนะครับ อย่างผมชอบอันนี้นะครับ ถูกใจละกดใส่ไปเลยนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมา เราจะไปดูวิธีเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนพวกสัตว์ขี่พวกอะไรพวกนี้นะครับ มาตรงรูปลักษณ์นะครับ กดมาตรงรูปลักษณ์ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกเลยนะครับ สัตว์ขี่นะครับจะเปลี่ยนได้ก็ต่อเมื่อเรามีมันครอบครองอยู่แล้วนะครับ หรือเป็นขั้นที่เราแบบผ่านมาแล้วนะครับจะเปลี่ยนพวกนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าใครมีสัตว์ขี่กลายพันธุ์ก็ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย แต่ผมยังไม่มีนะ สัตว์ขี่กลายพันธุ์นะครับ สัตว์ขี่โลกสวรรค์อะไรพวกเนี้ย ถ้ามีก็กดเข้ามาเปลี่ยนได้นะครับ หรือนิมิตนะครับ สัตว์ขี่พวกนี้นะครับ ถ้ามีตัวไหนก็ถูกใจตัวไหนก็กดเปลี่ยนไปเลยนะครับ โอเค พอเราเปลี่ยนสัตว์ขี่แล้วใช่ไหม ต่อมาก็ปีกนะครับ ปีก ชอบตัวไหนก็กดเปลี่ยนไปเลยนะครับ ชอบอันไหนถูกใจอันไหนนะครับผมกดเปลี่ยนไปเลย มันจะอยู่ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมถูกใจอันนี้ใช่ไหม กดใส่เข้าไปเลยนะครับ ตราเทพนะครับ ตราเทพเปลี่ยนได้เหมือนกันนะ เนี่ยเรามาเลือกใส่เลยนะครับ เราถูกใจอันไหนเราชอบอันไหนนะครับ เดี๋ยวผมใส่อันนี้แล้วกันนะครับ ต่อมานะครับ ผ้าคลุมนะครับ คือพวกปีก ผ้าคลุมเนี่ยเราสามารถตั้งค่าให้มันแสดงหรือไม่แสดงได้นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ เราสามารถ ผ้าคลุมเนี่ยเราสามารถมาเลือกเปลี่ยนได้เลยนะครับ ถ้าเรามีนะ ถ้าเราปลดล็อกได้อันไหนก็เลือกใส่ได้เลยนะครับ ต่อมาสัตว์รบนะครับ สัตว์ขี่รบนะครับชื่อยาวเหลือเกินนะครับ มาเลือกเปลี่ยนได้เลยนะครับ เหมือนกันชอบอันไหนก็กดเปลี่ยนไปได้เลยนะครับถูกใจอันไหน เนี่ยของวิเศษก็เปลี่ยนได้นะ แต่ต้องมาเปลี่ยนตรงนี้ครับ เปลี่ยนตรง ไหนวะ ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนตรงนี้แหละ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe คลิปให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร ก็รอติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย